เออไปเดินแบบเหรอที่นิวยอร์ก้
โอ ก็คือนิดนึงค่ะ ก็อย่างที่บอกแหละว่าก็ได้โอกาสจากผู้ใหญ่ค่ะอ๋อโอเค sorry ก็ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือมันก็เป็นความฝันของเราด้วยเนาะก็ได้ไปทำหน้าที่อีกหนึ่งหน้าที่ก็คือนางแบบเออก็ได้ไปที่นิวยอร์กแฟชั่นวีคค่ะ ก็ถือว่าเป็นอะไรใหม่ ๆ ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยสำหรับเอ่อกระทรวงพาณิชย์นะคะประจำมหานครนิวยอร์กขอบคุณกงสุลไทยที่นู่นด้วยที่นิวยอร์กด้วย แล้วก็ขอบคุณทททด้วยค่ะ ก็เป็นการทำงานที่มีความสุขมากๆ แล้วก็เชื่อว่าเป็นการทำให้ประเทศไทยได้มีซอฟต์พาวเวอร์ที่ที่ดีก็คือการเอาดีไซเนอร์จากไทย young designer ค่ะ ก็ได้ไปเดินแบบ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสดีๆ จริง ๆ เลยบุ๊คโกะก็ happy มากแล้วก็จะฝึกฝนตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ช่วงนี้มาสายนางแบบมาก
ว้ายตายแล้วเลิศจังเลยก็คือไม่หรอกคืออยากทำให้ทุกอย่างมันมันได้หมดเลยค่ะ เพราะว่าเราเองอ่ะก็เกิดจาก คนธรรมดาเด็กธรรมดาที่มีความฝันพอได้ทำนางงามแล้วเราก็รู้สึกว่าขั้นต่อไปเราจะทำอะไรดี เราก็รู้สึกว่านางแบบโมเดลเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งความท้าทาย ก็ลองเอาเราเอาเอ่อ comp card portfolio เนี่ยไปยื่นดูอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หลาย ๆ คนก็ได้รับการตอบรับที่ดี ส่วนแบรนด์เมืองนอกก็มีมีได้ไป casting บ้างก็ได้เดินด้วยค่ะ แล้วก็ส่วนอนาคตจะเป็นยังไงก็อยากจะให้รอ support กันดูว่าโอกาสจะถึงจุดไหนก็พยายามดูแลตัวเองให้ดูดีขึ้น ออกกำลังกายศัลยกรรมก็ทำบ้างเล็กน้อยถึงปานกลางเพราะจะไม่ทำก็ไม่ได้เพราะว่าทำเอเจนซี่ศัลยกรรมค่ะ ก็ฝากให้ทุกคนแบบติดตามผลงาน แล้วก็อย่างที่บอกว่าปีหน้าก็คือปีที่ สิบเจ็ด ของวงการบันเทิงบุ๊คโกะแล้วก็ขอบคุณทุกคนพี่ๆน้องๆทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้ก็เจอตั้งแต่หน้าเก่าเนาะจนหน้า ยี่สิบ ละก็ยังรักกันเหมือนเดิม แล้วก็ยังรักการเป็นนักข่าวอยู่เหมือนเดิม เป็นพิธีกรแล้วก็เป็นนักแสดงเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนเนี่ยมันก็ต่อติดทุกครั้งค่ะ ก็ยังไงก็ยืนยันว่าเป็นบุ๊คโกะคนเดิมค่ะ ไม่เปลี่ยนแปลงไปไหนถึงหน้าจะเปลี่ยนไปแล้วก็ยังเป็นคนเดิมแน่นอนค่ะ
คือเรายื่น port ไปเสนอตัวเองไปคัดเลือกเองอะไรอย่างเงี้ย
คือในตอนแรกอะค่ะก็มันค่อนข้างที่จะแบบมีขั้นตอนของมันก็คือผู้ใหญ่เองก็มีการชักชวน เพราะว่าบุ๊คโกะเคยเดินกับดีไซเนอร์ของไทยเผอิญน้องเขาไปเรียนต่อไปทำงานต่อแล้วเขาก็มีแบรนด์ที่ส่งประกวดกับทางกระทรวงพาณิชย์ประจำมหานครนิวยอร์กเนาะแล้วเขาก็ติดด้วยอะค่ะเพราะเป็นหนึ่งในหกตอนนั้นเขาก็เลย เคยใช้งานจากเรา แล้วก็ลองถามเราเราเองก็ต้องการเอกสารยืนยันเพราะเราอยากไปแบบถูกต้องตามกฎตามเกณฑ์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเราก็ไปช่วยประเทศชาติด้วยนะไปฐานะตัวแทนคนไทยเนาะแล้วก็พอเอกสารเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้มีโอกาสได้พก port ไปด้วย ก็เอาไปเสนอเอเจนซี่ต่างๆ ด้วยค่ะ แต่ก็อยู่ในขั้นตอนของอนาคต แต่ตอนนี้ก็ถือว่าเราได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำเป็น step ที่เรียกว่าเป็น step ก้าวแรกที่สมบูรณ์เลยแหละ ก็ step ต่อไปถือว่าเป็นโอกาสที่จะเข้ามาในชีวิต เป็นโอกาสดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตในในในอนาคตใน the in the future ค่ะ ใช่
แล้วได้คุยกับเพื่อนๆไหมเหมือนมาตูมอะไรอย่างเงี้ เขาก็แบบส่งไปแบบนี้เหมือนกัน
คือมะตูมเองเขาก็คงไปทางเวียดนามของเขาแล้วเขาก็เขาก็เขาก็ได้มีตลาดของเขาเองอะเราก็เราก็ยินดีกับเขาเพราะอย่างที่บอกว่ามะตูมเองก็ค่อนข้างสูงมากๆเลย แต่อย่างที่นิวยอร์กอะค่ะมันโชคดีไม่ว่าคุณจะเชื้อชาติไหน สีผิวอะไรความสูงเท่าไหร่ ขออย่างเดียวเลยให้คุณมีความ confidence หรือมั่นใจกับโชว์นั้นๆ หรือตรงคอนเซปต์กับเขาไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็แล้วแต่ ถ้าตรงกับคอนเซปต์เขาแล้วก็คือทำได้ดีในการ present เสื้อผ้าของเขา เราก็มีโอกาสที่จะได้เข้าไปอยู่ใน นิวยอร์กแฟชั่นวีคด้วยบุ๊คโกะเองก็เป็นคนที่ไม่ได้สูงมากมีความสูงแค่ร้อยเจ็ดสิบห้า เองค่ะ ก็คงจะเทียบกับนางแบบหรือว่านายแบบต่างประเทศค่อนข้างยากแต่เผอิญที่นิวยอร์กแฟชั่นวีคอย่างที่ทราบกัน คือเขาก็เอาทุกรูปแบบจริงๆ เพราะเขาถือว่าทุกคนเป็นมนุษย์เป็น human เหมือนกัน เพราะฉะนั้นทุกคนต้องมีโอกาส ดังนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสใหม่ๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนในวงการบันเทิงด้วยที่ support เราผู้ใหญ่ทุกๆคนก็ถ้าไม่มีผู้ใหญ่ไม่มีเพื่อนไม่มีพี่ๆนักข่าว ไม่มีทุกคนในวงการบันเทิงก็คงไม่มีบุ๊คโกะมายืนตรงจุดนี้ค่ะบุ๊คโกะก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยจริงๆขอบคุณมากๆค่ะ
ผู้บอกเราได้ไปเดินแบบที่เมืองนอกเราได้มีโอกาสไปหาแม่แดง
ว้าวรู้เลยค่ะกับแม่แดงก็มีการพูดคุยกันตลอดค่ะ เพราะว่าอย่างที่ทราบกันว่าเราส่งมหาสารคามป๊อปปี้ตอนนี้ก็อยู่อยู่ที่ฟลอริดาค่ะอยู่ที่เอ่อน่าจะอยู่ที่น่าจะอยู่เอ่อการนับคะแนนค่ะของผู้เลือกของการนับประธานาธิบดีอยู่ในบริเวณฟลอริดาเลยค่ะแม่แดงก็อยู่ด้วยค่ะบุ๊คโกะก็มีแผนจะเดินทางไปอาทิตย์หน้าค่ะ แต่ว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาน้องป๊อปปี้เดินทางไปแล้ว เราก็มีการพูดคุยกันทุกๆวันค่ะใช่
อันนี้มีมีโอกาสที่จะทำต่อไหมกับ เอ็ม ยู ที สองพันยี่สิบห้า
อันนี้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่จริงๆบุ๊คโกะยังตอบไม่ได้เพราะตอนนี้อยู่ในช่วงพักผ่อนของแม่แดงค่ะ แล้วก็มันเป็นช่วงที่เป็นรอยต่อจริงๆ เราเองก็อยากจะสนับสนุนน้องโอปอลให้ดีที่สุดนะตอนนี้ค่ะ เพราะว่าเป็นตัวแทนประเทศไทย ซึ่งแน่นอนก็ติดแรงเลยเนาะหนึ่งในสามไม่เคยหลุดบุ๊คโกะเองก็คงต้องส่งกำลังใจแม่แดงเองแล้วก็ป๊อปปี้เองก็คงจะต้องส่งกำลังใจให้กับน้องโอปอลไปคว้ามงที่สามให้กับประเทศไทยให้ได้ และหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อดีกว่าว่าจะเป็นทิศทางไหนค่ะใช่กับแม่แดงกับบุ๊คโกะเนาะแล้วก็ทางทีมงานมหาสารคามค่ะ
เพราะหลายคนตอนนี้มันเหมือนมันมีข้อสงสัยเพราะปกติโดยโดยปกติของ เอ็ม ยู ที เนี่ยการเดินทางจะต้องมีการแวะไปหาแม่แดงก่อนแต่สำหรับปีนี้มันไม่มีหลายคนเลยมองว่าเฮ้ยมันมีอะไรกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ อ่า จริงๆบุ๊คโกะมองว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกค่ะ แต่ว่าการบินตรงนะคะ คือจริงๆมันต้องมีการพักเครื่องต้องบอกก่อนว่าในในทุกๆครั้งที่เวลาการประกวดอะค่ะ มันประกวดในอเมริกา แล้วบางทีเนี่ยแต่ละรัฐเนี่ยเราสามารถที่จะบินตรงแล้วไปพักเครื่องที่ไมอามี่หรือฟลอริดาแล้วไปต่อรัฐได้ แต่ครั้งนี้คือมันตรงไปที่เม็กซิโกเลย การพักเครื่องแต่หรือเวียเครื่องเนี่ยแต่ละครั้งมันมีการใช้เวลาค่อนข้างยาวนาน ดังนั้นเนี่ยบุ๊คโกะคิดว่าครั้งนี้ทางทีมก็คงคิดว่าตัดการพักผ่อนที่เหนื่อยล้า ไปถึงปุ๊บน้องก็เข้ากองเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยบุ๊คโกะคิดว่าผู้ใหญ่เองไม่ได้มีปัญหาอะไรกันหรอกค่ะบุ๊คโกะเชื่อว่าอาจจะเป็นการที่น้องไปถึงปุ๊บ แล้วก็ไปสร้างเขาเรียกว่ากระแสให้กับประเทศไทยเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงไม่ได้แวะไปหาแม่แดงค่ะ ตัวแม่แดงเองบุ๊คโกะว่าก็ก็ไม่ได้ซีเรียสบุ๊คโกะว่าเขาน่าจะมีการคุยกันหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แต่อันนี้คือไม่ได้ทราบจริงๆเพราะว่าแม่แดงไม่ได้เล่าอะไรให้ฟัง แล้วก็ไม่ได้ไปสอบถามผู้ใหญ่ค่ะ ใช่
ในระหว่างที่เราเจอแม่แดงเราได้มีการคุยกันไหม ในเรื่องของการจะทำ เอ็ม ยู ต่อใน เอ็ม ยู ที ต่อในปีหน้า
อ๋อ ในส่วนนี้อย่างที่บุ๊คโกะบอกค่ะว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงพักผ่อนของแม่แดงจริง ๆ แล้วก็เป็นช่วงที่แม่แดงจะต้องทำกิจกรรมเยอะ เพราะว่าในช่วงนี้มันเป็นเรื่องการเลือกตั้งประธานาธิบดี ตัวโดนัลด์ทรัมป์เองเขาก็อยู่ฟลอริดาอยู่ในบริเวณที่แม่แดงแล้วก็เพื่อนบุ๊คโกะอีกท่านหนึ่งก็อยู่ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะยุ่งตรงจุดนี้ เราก็เลยไม่ได้มีการพูดคุยกันค่ะสำหรับเรื่องนี้ แต่ว่าแม่แดงเออเราเดี๋ยวเดือนอาทิตย์หน้าค่ะบุ๊คโกะจะเดินทางไปอเมริกา ก็อาจจะมีการพูดคุยเรื่องนี้กันอีกรอบหนึ่งใช่ค่ะ
แต่คือบุ๊คโกะยืนยันว่ามันไม่ได้มีการเกี่ยวกับว่าน้อยใจที่ป๊อกกี้ไม่แบบว่าไม่ได้มงอะไรอย่างนี้ไม่ไม่มีแน่นอน
คือบุ๊คโกะมองว่าจริง ๆ แล้วว่าไม่ว่าใครจะได้ตำแหน่งอะไรก็ก็สมกับตำแหน่งแล้วป๊อปปี้เองวันนั้นก็ดูตามหน้างานบุ๊คโกะเองก็ไม่ได้คาดหวังว่าถ้าเกิดสมมติวันนั้นน้องไม่ได้มง เราจะไม่รักใครเลยบุ๊คโกะว่า top ห้า top สิบ ที่ได้มามีคุณภาพทุกคน แล้วบุ๊คโกะเชื่อว่า ที พี เอ็น เนี่ยจะกระจายงานให้กับน้องๆทุกคนค่ะ เรื่องการโกรธหรือไม่โกรธหรืองอนหรือไม่งอนเนี่ยอันนี้บุ๊คโกะตอบแทนใครไม่ได้ แต่ที่เท่าที่ทราบว่าณตอนนี้แม่แดงเองก็ไม่ได้มีอะไรที่ส่ง message มาหาบุ๊คโกะหรือว่าเขาจะส่ง message อะไรไปหาแม่ปุ้ยเนี่ยนะคะ เราก็เราก็ไม่ทราบจริงๆเพราะว่าบุ๊คโกะต้องต้องตอบอย่างนี้ว่า เวลาจะเอ่อส่งข้อความไปหาผู้ใหญ่แต่ละครั้งเนี่ยด้วยความที่เมืองไทยกับอเมริกาเวลามันต่างกัน สิบสอง ชั่วโมง แล้วตอนนี้คือมันยังไม่เข้าหน้าหนาว เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่อเมริกาเนี่ยมันจะเร็วกว่า สิบสาม ชั่วโมง ดังนั้นสมมติ แปด โมงเช้าบ้านเราก็จะประมาณสามทุ่มกว่า กว่าบุ๊กก็จะตื่นไปทำงานอีกมันก็ค่อนข้างเวลา สิบเอ็ด โมงอย่างเงี้ย มันก็ไม่ตรงเลย ดังนั้นเวลาที่ผู้ใหญ่จะทักมาผู้ใหญ่จะส่ง message มาหาบุ๊คโกะมากกว่าแล้วเราก็จะโทรกลับไปค่ะ แต่ตอนนี้โดยรวมยังไม่ได้มีอะไรที่เรียกว่าแบบ มี message มาถึงบุ๊คโกะว่าจะยังไงต่อ เพราะว่าอย่างที่บุ๊คโกะบอกค่ะว่าแม่อยู่ในช่วงพักผ่อนจริง ๆ ค่ะ ใช่ค่ะตอนนี้
สำหรับเราในฐานะคนที่แบบว่าประกวดนางงามแล้วเป็นนางงามตอนนี้เป็นไงบ้างกับโอปอกับลุคต่างๆที่ผ่านมาที่เราได้เห็น เออ
ก็ต้องตอบจริงๆเลยนะว่าโอปอลเนี่ยหลาย ๆ คนก็เป็นห่วงตอนที่อยู่เมืองไทย แต่ว่าพอเท้าไปแตะเม็กซิโกแล้วน้องไม่หลับแต่ว่าสับมากเออต้องบอกก่อนว่าเราเป็นกำลังใจให้กับน้องโอปอลและเชื่อว่าน้องเนี่ยทำได้ดีในทุกๆวันเสื้อผ้าเนี่ยเปลี่ยนทุกวันวันละหลาย ๆ ชุด แล้วก็เชื่อว่าวันนี้เราไม่เป็นห่วงเลย top ห้า อะหรือว่า queen ทวีปเนี่ยน้องติดแน่ๆตอนนี้เหลือแค่ว่าถ้าเกิดสมมติว่ารอบที่เขาจัดงานเปิดตัวมงกุฎและถ้าวันนั้นน้องคือแบบ shine มากๆสวยมากๆซึ่งวันนี้ทุกวันนี้น้องก็ shine มากๆสวยมากๆบุ๊คโกะมองว่าน้องอาจจะเป็นอีกหนึ่งคนที่นำ ความปลาบปลื้มมาให้ประเทศไทยก็ได้เดี๋ยว คืนวันที่ สิบหก เช้าวันที่ สิบเจ็ด ของอเมริกาตรงกับวันอาทิตย์ของบ้านเขาเนาะเออของของบ้านเราคือคืนวันเสาร์ใช่ก็ก็รอลุ้นกันไปด้วยกันเพราะบุ๊คโกะเชื่อว่าน้องต้องต้องสร้างปาฏิหาริย์แล้วก็เรียกว่ามีของขวัญกลับมาฝากคนไทยแน่นอน เชื่อว่าต้องมีอะไรติดไม้ติดมือกลับมาแน่นอนค่ะ
จะมีโอกาสได้เห็นบุ๊คโกะไปเชียร์กับทีมแฟนนางงามที่เขาจะจัดกิจกรรม
คือกิจกรรมอะค่ะพอบุ๊คโกะอะไปลงที่อเมริกาบุ๊คโกะไปลงนิวยอร์กก็บินไปตรงไปถึงปุ๊บไปถึงวันที่ สิบหก พอดีเลยอะค่ะ ใช่ก็จะไปช่วยงานเอ่อทางทางเอ่อเรียกกระทรวงวัฒนธรรมที่นิวยอร์กก่อนค่ะ แต่ว่าคิดว่าตอนเย็นน่าจะมีการเอ่อรวมตัวกันเห็นเขาว่าเขาจัดงานแล้วนะ จะไปรวมตัวเชียร์กัน แต่ว่าคงไม่ได้เดินทางไปที่เม็กซิโกค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องต้องต้องไปทำธุระหลาย ๆ ที่ที่ที่เอ่อที่อเมริกาค่ะหลายรัฐก็คิดว่าคงจะปักหลักเชียร์กันที่นิวยอร์กค่ะแล้วเชื่อว่าน้องจะสร้างความภาคภูมิใจ แล้วก็เชื่อว่าต้องมีรางวัลที่เรียกว่ายิ่งใหญ่ติดไม้ติดมือมาฝากคนไทยแน่นอนเลยค่ะใช่ เย้ขอบคุณมากค่ะ